ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ีผิวสวยด้วยวิพาดา
ลูกชิ้นโกเด้งและลูกชิ้นโฮเด้ง
ตัวเองคะ ประกันน่ะเขาทำแล้วอ่ะแต่เหลือจะทำยังไงอ่ะให้ตัวเองเป็นของเขาอ่ะ ยาวเล่น
อยากเมาให้เขาทลายเมาให้ควายสา
ไปแล้วนะ
เมาให้เมียขอยา อยากเมาให้หมาไม่มอง <laughs> มาอ้าวอ้าวเฮ้ย เฮ้ย บ้านหายไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยใครขโมยบ้านเราไปช่วยด้วย
โอ๊ยไม่มีใครขโมยหรอกไม่ใช่บ้าน
ฮะ
นี่ทิพยาประกันชีวิตค่ะ
อ้าวโอ้นี่ทิพยประกันชีวิตนี่เอง <laughs> ขอบใจมากอะอ้าวหายไปไหนวะเนี่ย
เดี๋ยวดูทางนี้
อย่าเดินเพ่นพ่านเลยวะ
เมามากแล้วนะเนี่ยเราอะเมามากแล้ว
ไม่เมาไม่เมานี่เมื่อกี้นี่พี่ยังทะเลาะกับวินมอไซค์หน้าปากซอยนะเห็นยืนซ่อมๆอยู่พี่ก็เลยเรียกมาให้มันมาส่งมันก็ไม่ยอมมาส่งพี่
โอ้ยวินมอเตอร์ไซค์มันบอกพี่ว่าไงคะ
มันบอกไม่ว่างไปส่งหรอกอาตมาต้องรีบกลับวัดโยม
เห็นจีวรพระเป็นเสื้อวินในบ้า
เฮ้ยล่ะ
พระ
ถึงว่าแต่ทำไมเอาหมวกกันน็อกมาใส่ข้าววะ <laughs> พูดแล้วจะเดินหนีทำไมวะ
กูไม่ได้หนีมึงอะเดินหนีไป
เอ้ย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 ช่วยด้วย
มานี่ โอ้ยพี่เป็นไรพี่จิ๊บ
เฮ้ย พี่ต้องรีบไปแล้ว
พี่เป็นไร
นรกดึงขาพี่แล้ว
โอ้ยพี่เงินโชคดีพี่ไปเลยพี่ไปเลย
ไปกับพี่ดิ
หนูไปไม่ได้หนูอยู่สวรรค์